วิธีเฮ็ดแจ่วบองเราต้องมาตำซะก่อนค่ะ
บ่ได้ใส่เครื่องปั่นเด้อค่ะ ใส่มือทำล้วนๆเลยซอยหอมซอยกระเทียมนี่ก็ได้นะคะ ทุกอย่างคั่วหมดนะคะคั่วหมดย่างหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยในนี้ คือมีแต่แต่ของสุกกินก็แบบสบายใจ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าค่ะ
วันนี้ผมเกษตรวันหยุดภานุก็จะพาพี่น้องหัวใจเกษตรเรามาดูการแปรรูปการถนอมอาหารมื้อนี้วันนี้เขาเฮ็ดหยังก็แม่
ปลาร้าบอง
ตำแจ่วบอง
ตำแจ่วบองนะครับ ยอดขายดีที่สุดในประเทศไทยคือแจ่วบองของแม่วุ่น
ค่ะ
จ้ะ
กับแม่กุลเนาะ
จ้ะ
แม่กุล
ครับพิกัดนี่อยู่ไสครับแม่
ของสหกรณ์
พิกัดอยู่สหกรณ์เหล่าสุขสันต์
พิกัดสหกรณ์เหล่าสุขสันต์ส่งขายทั่วประเทศบ่ว่าจะเป็นเมืองนอก
เมืองนอกเมืองนอก
เมืองนอก
ก็มีขาย
ก็เยอะค่ะก็ส่งไปขายค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นสั่งเลยส่งตามออเดอร์นะคะค่ะ
ครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดปลาร้านะครับ
แล้วก็สินำมาแปรรูปเป็นแจ่วบองโดยแม่วุ่นนะครับแม่วุ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดแจ่วบองแม่สุดใจลาดาดาแล้วก็
เป็นสมาชิก
ยายวุ่นเป็นสมาชิกของสหกรณ์เราสุขสันต์ภายใต้ของสหกรณ์จังหวัดสกลนครจ้ะสิมาเฮ็ดวิธีเฮ็ดแจ่วบอง อันนี้ก็เป็นข่าเด้อเฮาเอามาเผาไฟกับมาบดใส่ประมาณครึ่งกิโลตะไคร้ตะไคร้ก็ต้องสุกคือกัน เผาไฟก็คือพริกขั่ว
พริกเขียวจะขีดบอกไปน้ำค่ะ
พริกขั่วประมาณสามขีดเราต้องมาตำซะก่อนค่ะตำให้มันเข้ากัน อันนี้หอมแดงกระเทียม หอมแดงกระเทียมนี่เฮาบ่ต้องแพงหอมแพงกระเทียมเผาไว้แต่มื้อคืนนี่เตรียมไว้แต่มื้อคืนนี่ใส่แบบว่าเอาจนพอนี่เลย ประมาณกิโลนึงนี่
ใส่จะขีด หัวข่าครึ่งโลตะไคร้ครึ่งโลนะคะ
แม่น
แล้วก็ปลาร้าหนึ่งกิโลคั่วแล้วแมันบอกค่ะ
แม่น
ค่ะ
ปลาร้ากิโลนึงคั่วแล้ว
ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดก็ตามชอบนั่นแหละ มีน้ำมะขามเปียกอีกค่ะ ประมาณสองทัพพีน่าจะประมาณหนึ่งขีดค่ะ
ปลาร้าเราต้องสับแล้วก็มาคั่ว ถ้าไผสิสั่งแจ่วต้องขอเวลาสองมื้อเราจะได้มาเผาเตรียมเคียงไว้ต้องสั่ง
เออเตรียมเครื่องแบบอลังการซะก่อนแม่นบ่ยายโอเคค่ะโอเค
ต้องสั่งแต่เลิศ แม่น เพราะว่ากว่าจะได้ เพราะว่าเราบ่แม่นว่าเฮ็ด
บ่ได้ปั่นบ่ได้ใส่เครื่องปั่น
บ่ได้เฮ็ดง่ายๆ
บ่ได้ใส่เครื่องปั่นเด้อค่ะ ใส่มือทำล้วนๆเลยค่ะซอยหอมซอยกระเทียมนี่ก็ได้นะคะ แม่กุลก็เคยเฮ็ดซอยเพิ่นประจำนั่นแหละเอาแม่กุลคือเขามาบอกว่าเขามาบอกจะไม่เฮ็ดนำกันอยู่ตลอด
เฮ็ดนำกัน
ค่ะอยู่นำกัน
ใบมะกรูดประมาณ
หนึ่งขีดของเครื่องเทศทุกอย่างคั่วหมดนะคะคั่วหมดย่างหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยในนี้ คือมีแต่แต่ของสุกกินก็แบบสบายใจ อันนี้ประมาณ เออสองช้อนโต๊ะได้ไหมยาย เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะอลังการมากเลยค่ะคันเฮาเฮ็ดบ่อลังการมันบ่แม่นแม่กุลเด้มันบ่แม่นสหกรณ์การเกษตรเราสุขสันต์ค่ะนายเพิ่นให้เฮ็ดอีหยังให้จริงจังกับมันมากแล้วคนว่าเฮ้ยน้ำหนาเฮ็ดปลาแดกเฮ้ยน้ำหนาเฮ็ดปลาแดกขายน้ำหนาบองปลาแดกขาย อันนี้ล่ะค่ะ พี่น้องทำกินได้ทำขายไปด้วย
บองปลาแดกนี่ล่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ค่ะมี มีเงิน ใครๆมีเงินในบัญชีนะใครกว่าอันนี้ กาว่าสิบ่มีเงินมื้อนี้จักหน่อยก็มีคนมาซื้อค่ะ เดี๋ยวก็ปลาแดกบองเดี๋ยวก็ปลาแดกค่ะ
บ่ธรรมดาเด้
คนน่ะเบิ่งเพิ่นอยู่เด้อ
มันต้องใส่ ต้องใส่ใจพร้อม บ่แม่นว่าเฮ็ดสิกระลวดกระเลียด
และก็เรื่องสะอาดนี่เขาต้องต้อง ต้องเลิศเลยเรื่องสะอาดต้องอลังการต้องอย่าให้ผู้ใดมาบอกให้เฮาได้แมงวันมีจักโตบ่เจ้าขึ้นมานี่
โอ้บ่มีเลยแม่บ่มีเลย
เคยเห็น เคยเห็น ของพวกนี้แมงวันสิมักไผเฮ็ดไผจับกับแมงวันสิมาใกล้โลดเจ้าสังเกตเบิ่งโลดในคลิปใดก็ตามแต่ว่าคลิปของแม่กุลจะไม่มีแมงวัน ทั้งปลาแดกบองทั้งปลาแดกโตทั้งปลาแดกใส่แกง ถ้าผู้ใดสิโทรมากะศูนย์เก้าแปดนะคะ เจ็ดหกศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
ศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าสี่เจ็ดอีกเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะตามสติกเกอร์มีอยู่นะคะ เข้าไปเบื้องตรงนั้นได้เข้ามาเลยนะคะแม่กุลจะสอนให้เพื่อเป็นวิทยาทานค่ะ
บ้านนี้เอาเสียปลาร้าลงในบ้าน
ค่ะ ค่ะอันนี้แม่แม่บุญกำลังเอาปลาร้าลงนะคะมาปลาร้าที่คั่วเสร็จแล้ว
สุกเรียบร้อยเอามาฟักเอาออกจากไหแล้วก็มาล้างล้างแล้วก็มาฟัก ฟักตัดขีบตัดหัวตัดหางหางออก ก่อนจะเฮ็ดนี่คั่วให้สุกโคกอยู่นี่ประมาณสองกิโลสามกิโลนี่นะเป็นกิโลโลละสามร้อยตักใส่ปุกกับปุกละร้อยสามปุกต่อโลเอาทีมงานกะจ้าง คนอยู่ในกลุ่มนี่แหละมาซอยกัน เฮ็ดซอยกัน
เขากระจายรายได้
กระจายรายได้
กระจายรายได้นะต้น
ซื้อ ตะไคร้ซื้อข่าของสมาชิก
ค่ะ ตะไคร้หัวข่าเนี่ยก็ของสมาชิกเบิด
ปลูกเอง
ค่ะปลูกเองค่ะ
ใช่ชูรส
สู้เราก็ใส่ไปโลด ใส่หลายแซ่บหลาย วัตถุดิบต่างๆนี่เพราะว่าแม่กุลได้เศรษฐกิจพอเพียงระดับหนึ่งในประเทศ
คนภาคกลางก็ว่าบ่กินปลาแดก
มาซิมเบิ่งเนาะ โอ้คำเขามาหน่อย ข้าวข้าวข้าว
ไม่หยังคือว่าอย่างสั้น
ข้าวเดียวหมด
โอ้
นั่น
ย
อลังเลยบัดนี้
อลังการอลังการ
ค่ะ
เบิ่งกองเขาเนาะ
ค่ะ
อันนี้เอาไปตักแล้วนี่
ค่ะ
ยายไปนม
ครับ
กินอันนี้ครับโอ้ยแซ่บขมิ้น
เอาอีกเด้อ
เดี๋ยวครับ
ขาว ขมิ้นขาว
ฟุก ฟุกนี่แม่ว่าเก็บได้จักมือก่อน
เอ่อเก็บเก็บโดยว่าเขาตู้เย็นประมาณสักสองเดือนแล้วก็หนึ่งปีใส่ตู้เย็นค่ะ
ครับ
ไปเลย
หนึ่งปีครับ
ค่ะ
แต่กับผมนี่มือเดียวหมดไหม
เพราะว่ามันเข้า
ข้าวเดียว
ข้าว เก็บได้บ่โดนครับคือกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไปใส่มาใส่นี่มีข้าวเหนียวครับเจ้าบอง
ค่ะ
บ่มีตายครับ
บ่มีตายค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณแม่กุลครับแม่วุ่นนะครับที่ให้
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ความรู้ในการเฮ็ด
ค่ะ
ค่ะ
แจ่วบองเฮาครับมื้อนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยอดวิวจะไปได้นะมันต้องกล้องเขาไงเจ้าละ